สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องที่ดินดาวเด่นนะคะ วันนี้เราจะมาพาท่านมาพบกับที่ดินทำเลสวยค่ะ เหมาะสำหรับการเกษตรหรือว่าจะเป็นที่พักอาศัยก็ได้นะคะ อยู่ที่ตำบลบ้านสิงห์นะคะอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ อยู่ที่หมู่ 11 ดอนโพนะคะ เป็นที่ดินแปลงสวยค่ะจำนวน 1 ไร่ 2 งานนะคะ ขณะนี้ที่ดินของเราได้ทำการเกษตรอยู่นะคะ เป็นสวนมะนาวค่ะ แล้วก็ทำเลดีมากนะคะ ตรงนี้ลมจะแรงมากเลยค่ะ อากาศดีมากเลยนะคะ ถ้าอยู่พักผ่อนก็สบายค่ะ นี่ก็คือภาพที่ดินของเรานะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นสวนมะนาวนะคะ ที่ตรงนี้นะคะอยู่ใกล้กับโรงไฟฟ้าราชบุรีนะคะ ถ้าเรามองจากที่ก็จะเห็นเลยนะคะ สนใจที่ติดต่อได้เลยค่ะ ที่เบอร์ตามลิงก์ด้านล่างนะคะ ขอบคุณมากค่ะ